จ้าพี่
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวอีสานสิพาไป หยังว่าติไปรุ่นเด้อน้ำกันเด้อพี่น้อง ไปค่ำๆมืดๆนี่ล่ะ
พ่อพอได้ไฟมาสิ
สิพาไปไต่หยังสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้อง
มันคือ
ถ้าไปรุ่นน้ำกันจ้าพี่น้องว่าสิไปไต่หยังจ้า หากินยามมื้อคืนพี่น้อง
มาผู้ใดแน่
มาเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง
เห็นบ่จากมันคือบ่มีเหยียบ
แม่หยังล่ะ
เบิ่งหัวมัน ไกลตรงหมดหรอไหม
โอ้ย
เอาไฟออกไม่แดงเข้าไปทางขึ้นไป
เห็นปะ
พี่น้องนี่
อันนี้นึง
แนวมาเอา
นี่นึง
มาจกไข่มดแดงยามมื้อคืนพี่น้อง ย่านคนมาเอาก่อนจ้า
ลองด้วยครับ
เอาน้ำมาน้ำมา
<laughs> มาพ่อเราก็เลย ที่แรกมาไต่แมงจีนุนจ้าพี่น้องไต่แมงจีนุนเราไม่เห็นหางไข่มดแดงจ้า เลยย่านคนมาเอาก่อนพี่น้องเลยเฝ้ามาจกจ้าบัดเนี่ย
พ่อเถอะ
มาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องว่าสิได้บ่ มาลุ้นเด้อบัดนี้พี่น้องมันมีไข่บ่จ้า
เออ
โอ้ยหยาห้ยา
โอ
หยา พักพี่น้องพัก
เบิ่งเด้อพี่น้อง
เอาเบิดเอาเบิด
เอาลงอีก
โอ้ ได้อยู่จ้าพี่น้องได้อยู่
โอ้ย
คุณนะพี่น้อง <laughs> มีบ่จ้าบ้านใดใต้
โอ้ย
แง่ไข่มดแดงยามมื้อคืนพี่น้อง นี่ละจ้า มาจกหังมดแดงยามมื้อคืนจ้าพี่น้อง มาไต่แมงกินนุ้นเรามาเห็นจ้า
มากับน้องชาย
มากับลูกซ้ายกับน้องซ้ายคือเก่าพี่น้อง กับสามีสาวอีสานจ้า
สวัสดีครับ
มึงทาแป้งมุนอกโลกอยู่พี่น้อง
เดี๋ยว
ตกจนเสียบดัง
<laughs> พากันมาไต่แมงกินนุ้นจ้าพี่น้องที่แรกอะ เลยมาเห็นหางไข่มดแดงจ้า เลยพากันมาโจกเอาพี่น้องย่านคนมาเอาก้อนจ้า
มันมีบ่ล่ะ ข้างนี้
ย่านคนมาเอาก้อนพี่น้อง
มันคือกันละด้วยกันมันคือกันละ
ว่าได้หลายอยู่ดิเนาะ
เอาท่าใด
มาเบิ่งน้ำกันอีกเด้อพี่น้องหางที่สองจ้าบัดนี้
เดี๋ยวบังก่อนกัก
เอาท่านี่บ่
เดี๋ยวบังก่อนบ่จอละ
หางที่สองหางที่สองพี่น้องบัดนี้
รู้ว่าแสบคอ
มีบ่หางนี่
เอาไหมอีกเอาไหม นี่ก่อนครับ
เดี๋ยว
<laughs> หมดไปละ
โอ้ ได้บักหลาย
หางนี่ก็ได้อยู่พี่น้อง ขุนจ้า นี่ตะไคร้ตรงๆขันบ่ม้ามือนี่ก็เสร็จบ้าวนาดแล้ว
แต่ว่ามันมีทางอยู่เด้อยู่ผมแต่ว่ามันอยู่สูง
สูงปะ มือยังไง
มือนี่สิเป็น
กินอยู่ให้เจ้าของนี่
หากินอยู่รอใกล้ๆนี่แหละพี่น้องอยู่หลังหอนี่จ้า หลังหอปลาบันนี่แหละพี่น้องบ่ไปไกลดอกจ้าบ่ได้ไปไกล
หนึ่งเดียวในไทย หนึ่งเดียวในโลก
เดียวในโลก
ใจประแดงใจเงี้ยกันประแดง
พุ่น
เนี่ยหมดแดงกัน
แง่ จกหมดแดงยามคืน
งบประกัด
เคยเห็นบ่พี่น้อง
งามบ่กัดดอกบ่กัดปานใด
มันคอยประกัด
คือสิแม่นคลิปแรกเนาะจ้านี่
มันคอยประกัด
มาจกหมดแดงยามคืนจ้าพี่น้อง
หลังคอยประกัด
เด้งกับไปเนาะ
ไปเขา
เอากระคู่มาอย่างบัดนี่เอามาเฝ้า
เอาหน้ามาดิ
กูน้ำดิ
โอ้ติ เอาใส่น้ำมาติ ว่ามันสิเทใส่กระคู่สันเลยนะ ความหมาย
โอ้ได้อยู่
ได้ก้อยอยู่ดอกพี่น้อง
โอ้
สองหัง
มือไต่
โอ้ได้พอน้อย โอ้ได้หลายอยู่ ได้หลายอยู่
หลายแม่
ขายก็ยีได้อยู่ดอกจัก50 บาท
หาแย่ไข่มดแดงยามมื้อคืนแม่พี่น้องน้องดีมึงแย่ซองขึ้นนี่แม่นบ่นั่น
นี่ก็แม่นเลย
แม่น โอ้นี่ก็แม่น
เดี๋ยวผมจะมาเก็บ
แม่นหมดเด้นั่นแต่ว่ามันหังอยู่สูงพี่น้อง
กับด้วย
ก็บ่สูงดอกจ้าแต่ว่ามันยามมื้อคืนแล้วมันแย่บ่เห็น
กับยุ่งของผมไปเรียน
อันนี้มันอยู่ต่ำๆพี่น้องมาจกเอาซื่อๆจ้ะ ไปเฮาบัดนี้
ทำนี่ละ
มาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องมันอยู่ใกล้ๆจ้าอยู่หลังหอนี่พี่น้อง มืออื่นญาติคนมาเอาก่อนพี่น้องก็เลยมาพากันมาจกจ้ะ
มันเป็นข่อยก็จังข่อยกูกินเดียวนี่
ไปบัดนี้พี่น้อง
กูยังไม่ขึ้นเลยเขาจะเอาไปคน
กลับหอแล้วจ้ะ
คือหูแง่มันอ่อนไปนี่แม่
กลับหอบัดนี้พี่น้อง ได้หมดแดงแล้ว
กับหอกับไอ้เฮ่เด้อ
<laughs>
นี่ละของกิน หากินของปลา ของปลาแท้ๆ
ปลากับปลากินยามมื้อคืนพี่น้องเอ้ยจกไข่มดแดงยามมื้อคืนจ้ะ <laughs> มาไต่แมงกินนู้นพ่อหังมดแดงพี่น้องก็มาจกมดแดง เนี่ย ย่างขามานี่ก็หัวแล้วนี่พี่น้องจ้ะ ใกล้ๆนี่จ้ะ บ่ได้ไปไกลพี่น้อง
จริงอ่ะ คนถึงส่งน้ำถึงน้องคนถึง
คลิปนี้ก็สิได้ฝากไว้ซ้ำนี่ละจ้าพี่น้องพาไปม่วนๆยามมื้อคืนซื้อดอกจ้า
ไปอิ่มแล้ว ตามมา แกงหนังนะครับ กูจะไปซื้อ
นั่นพี่น้องบ่ทันได้เอาแม่เพิ่นออก คลิปนี้ก็สิได้ฝากไว้ซ้ำนี่ละจ้า
หนังมาแกงแค่กะทิ
อะไรอิสระเหล็กแค่ป้าไปโคตรอะ
สวัสดีจ้า